สวัสดีค่ะนักเรียน พบกันในวิชาวิทยาศาสตร์ชั้นป.5 กับครูปานิสาคาสวรรณหรือว่าครูฟ้านะคะ ในคลิปนี้นะคะ เป็นคลิปที่ประกอบ การทำใบงาน ล่าสุดนะคะ ก็คือในระหว่างวันที่ 17 ถึง 31 กรกฎาคมนี้นะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยค่ะ ในครั้งนี้นะคะ เราจะได้เรียนอยู่ 2 เรื่องด้วยกันนะ อันแรกเลยก็คือความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตกับสิ่งไม่มีชีวิต และการถ่ายทอดพลังงานของสิ่งมีชีวิตนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ นักเรียนคะ ในการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิตนะคะ จำเป็นต้องอาศัยสิ่งแวดล้อมต่างๆ ที่เป็นสิ่งไม่มีชีวิต เพื่อที่จะดำรงชีวิตอยู่นะคะ เรามาดูกันค่ะว่ามีอะไรบ้างนะคะ เช่นเลยอย่างแรกเลยก็คือ อันแรกเลยก็คือแสงค่ะ แสงค่ะ แสงเป็นปัจจัยสำคัญในการสร้างอาหารของพืช จำได้ใช่ไหมคะว่าพืชเป็นสิ่งมีชีวิตชนิดเดียวเลยที่สามารถสร้างอาหารเองได้โดยใช้กระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงใช่ไหมคะ และนอกจากนี้ค่ะ ก็แสงยังช่วยในการมองเห็นของ สัตว์ต่างๆด้วยนะคะ ต่อไปค่ะก็คืออากาศค่ะ อากาศนะคะ เป็นปัจจัยที่สำคัญต่อการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิตเลยค่ะ ก็คือใช้ ในการหายใจค่ะ โดยสิ่งมีชีวิตนะคะจะใช้แก๊สออกซิเจนในการหายใจค่ะ และนอกจากนี้ค่ะ พืชจะใช้แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ ในการสังเคราะห์ด้วยแสง ในกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงด้วยนะคะ ปัจจัยต่อมาค่ะก็คืออุณหภูมิค่ะ อุณหภูมินะคะ สิ่งมีชีวิตต่างๆค่ะ เขาจะมีการ ปรับตัวปรับเปลี่ยนโครงสร้างหรือลักษณะของสิ่งมีชีวิตนั้นนะคะ ให้เหมาะสมกับอุณหภูมิที่ เขาอยู่ ตัวอย่างเช่นหมีขั้วโลกค่ะ ในรูปหมีขั้วโลก หมีขั้วโลกจะอยู่ในที่ที่อุณหภูมิต่ำ ก็คืออากาศหนาวเย็นนะคะ ดังนั้นหมีขั้วโลกก็จะปรับตัวให้เหมาะสมกับแหล่งที่อยู่ของมันค่ะ โดยการเป็นไง มีขนหนานะ ปรับตัวให้อยู่ในที่ที่มีอากาศหนาวเย็นได้ค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะก็คือน้ำค่ะ น้ำนะคะจะเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยแล้วก็เป็นแหล่งอาหารให้กับสิ่งมีชีวิตต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นพืชหรือสัตว์นะคะ และสุดท้ายก็ค่ะ ก็คือดินและแร่ธาตุ ดินและแร่ธาตุนะคะ เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้พืชเจริญเติบโต ใช่ไหมคะ เพราะว่าเป็นแหล่งแร่ธาตุที่สำคัญของพืช พืชจะได้แร่ธาตุมาจากในดินใช่ไหมคะ แล้วก็ จะดินและแล้วก็ดินนะคะ ก็จะเป็นแหล่งที่อยู่อาศัย แล้วก็แหล่งอาหารของสัตว์บางชนิดด้วยค่ะ ตัวอย่างเช่นอันนี้มด เห็นไหมคะว่ามดอาศัยอยู่ในดินนะคะ เรามาดูเรื่องการถ่ายทอดพลังงานของสิ่งมีชีวิตกันบ้างนะคะ เรามาทำความรู้จักโซ่อาหารกันก่อนค่ะ โซ่อาหารนะคะ คือความสัมพันธ์ของกลุ่มสิ่งมีชีวิตที่มีการกินต่อกันเป็นทอดๆค่ะนักเรียน จากผู้ผลิตนะคะ ไปสู่ผู้บริโภค ทำให้ค่ะมีการถ่ายทอดพลังงานในอาหาร ต่อเนื่องกันไปนะคะ เป็นลำดับลำดับนะ จากการกินต่อกัน เป็นลำดับจากการกินต่อกันค่ะ เรามาดู ตัวอย่างของโซ่อาหาร แล้วก็มาดูวิธีการเขียนโซ่อาหารเพื่อแสดงการถ่ายทอดพลังงานของสิ่งมีชีวิตกันนะคะ โดยเราจะเริ่มจากการเขียนผู้ผลิตค่ะ อยู่ข้างหน้า เสมอ ผู้ผลิตจะต้องอยู่ข้างหน้าสุดเสมอนะคะ แล้วก็ ถัดมาก็จะเป็นผู้บริโภคลำดับที่1ค่ะนักเรียน แล้วก็เป็นลำดับต่อๆไปนะคะ ไปเรื่อยจนถึงผู้บริโภคลำดับสุดท้ายของโซ่อาหารนั้นๆนะคะ ซึ่งในโซ่อาหารนะคะ ก็จะมีลูกศร มีลูกศรเขียนชี้ การถ่ายทอดพลังงานอยู่ค่ะ โดยหัวลูกศรค่ะนักเรียน หัวลูกศรจะชี้ไปทางผู้บริโภค คือสิ่งมีชีวิตที่ไปกินที่กินเสมอ อย่างเช่นอันนี้ กระต่ายกินแครอท ดังนั้น กระต่ายเป็นคนกิน ดังนั้นหัวลูกศรจะไปอยู่ที่จะหันเข้าหาฝั่งตัวกระต่ายนะคะ เรามารู้จักเกี่ยวกับองค์ประกอบของโซ่อาหารกันนะคะ อย่างที่บอกไปว่าโซ่อาหารจะเริ่มต้นจากผู้ผลิตนะคะ เรามาดูก่อน มาทำความรู้จักแต่ละองค์ประกอบกันค่ะ ก็คืออย่างแรกเลยก็คือผู้ผลิต ผู้ผลิตคือ สิ่งมีชีวิตที่สามารถสร้างอาหารได้เองนะคะ อย่างที่บอกไปว่าพืชสร้างอาหารได้จากกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงนะคะ ดังนั้น พืช ดังนั้นพวกพืชเนี่ยค่ะก็จะเป็นคะจะเป็นจุดเริ่มต้นของโซ่อาหารก็คือเป็นผู้ผลิตนะคะ นอกจากผู้ผลิตนะคะ นอกจากพืชแล้วก็อาจจะมีเป็นพวกสาหร่ายต่างๆนะคะ ที่มีสารคลอโรฟิลล์สารสีเขียวที่สามารถสร้าง อาหารเองได้นะคะ ซึ่งผู้ผลิตเนี่ยเป็น ผู้ที่มีบทบาทต่อระบบนิเวศเป็นอย่างมากเลยเนาะ เป็นจุดเริ่มต้นของพลังงานเลยใช่ไหมคะ โอเคค่ะ เรามาดูต่อไปค่ะ ก็คือผู้บริโภคค่ะ ผู้บริโภคนะคะ เป็นสิ่งมีชีวิตที่สร้างอาหารเองไม่ได้นะคะ นักเรียนต้องกินสิ่งมีชีวิตอื่นเป็นอาหาร โดยนะคะ ผู้บริโภคนะคะ จะสามารถแบ่งออกได้เป็น 4 ประเภท ก็คือผู้ บริโภคพืชที่ก็คือกินสิ่งมีชีวิตที่กินพืชเป็นอาหาร ผู้บริโภคที่กินพืชเป็นอาหาร ก็เช่นแบบพวกช้าง ม้า วัว ควายต่างๆ ที่เอาไปที่กินพืชเป็นอาหารนะคะ ต่อไปค่ะก็คือผู้บริโภคสัตว์นะคะ ผู้บริโภคสัตว์ก็คือผู้บริโภคที่กินสัตว์เป็นอาหาร เช่น เสือ สิงโต อะไรอย่างนี้ค่ะ ต่อไปค่ะ อันที่3นะคะ ก็คือ ผู้ บริโภคทั้งพืชและก็สัตว์ค่ะ ก็คือผู้บริโภคที่กินทั้งพืชเป็นอาหารและก็สัตว์เป็นอาหารนะคะ เช่น หมี เต่า แล้วก็มนุษย์เราเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็สุดท้ายค่ะ ประเภทสุดท้ายก็คือ ผู้บริโภคซากสัตว์ค่ะ ก็คือผู้บริโภคที่กินซากสัตว์เป็นอาหาร เช่น พวกหนอน แร้งที่ไปกินสิ่งมีชีวิตที่พวกตายแล้วอะค่ะ นะคะ เป็นอาหาร และ แล้วก็สุดท้ายที่จะให้ทำความรู้จักนะคะ ก็คือผู้ย่อยสลาย นักเรียนคะ ผู้ย่อยสลายค่ะ เป็นสิ่งมีชีวิตที่ไม่สามารถสร้างอาหารได้เองนะคะ จะดำรงชีวิตโดยการย่อยสลายซากสิ่งมีชีวิต ก็คือสิ่งมีชีวิตที่ตายแล้วค่ะ สิ่งมีชีวิตต่างๆที่ตายแล้วนะคะ ให้กลายเป็นสารอินทรีย์ ที่พืชอะค่ะ สามารถนำกลับมาใช้ได้ ผู้ย่อยสลายจึงเป็นสิ่งมีชีวิตที่ทำไมคะ ช่วยให้เกิดการหมุนเวียนสารต่างๆใน สิ่งแวดล้อมของเรานะคะ ตัวอย่าง ของผู้ย่อยสลายก็เช่น แบคทีเรีย เห็ด ราต่างๆค่ะ เรามาดูตัวอย่างโซ่อาหารอีกอันหนึ่งนะคะ บอก เริ่มจากผู้ผลิตใช่ไหมคะ เราก็มาดูนะคะ ผู้ผลิตแล้วก็ผู้บริโภคลำดับที่1ลำดับที่2ใช่ไหมคะเรามาดูก่อนเริ่มจากผู้ผลิตใช่ไหมคะ เราจะเขียนลูกศรจำได้ไหมลูกศรตั๊กแตนมากินข้าวโพดดังนั้น ตั๊กแตนกินก็เลยลูกศรก็เลยเข้าไปชี้ไปทางตั๊กแตนต่อไปค่ะกบมากินตั๊กแตนก็ถือเป็นผู้บริโภคลำดับที่2ต่อไปงูมากินกบ งูก็เป็นผู้บริโภคลำดับที่3และสุดท้ายค่ะเหยี่ยวมากินงู ลูกศรก็จะชี้ไปทางเหยี่ยวใช่ไหมคะเป็นผู้บริโภคลำดับสุดท้ายก็คือสิ้นสุดของโซ่อาหารนี้แล้วก็จะถือเป็นผู้บริโภคลำดับสุดท้ายนะคะ